สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องซ้อม LJ scrim ประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ 11 กันยายนค่ะ และวันนี้อยู่ดิฉัน UTR ค่ะ
ผมแฟนเพนกวินครับ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนนะจะรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายห้องซ้อมในวันนี้นั่นเองค่ะ รู้จักพวกเรากันไปแล้วนะมาทำความรู้จักกัน11 16 ทีม ขออภัย 16 ทีมที่มากันในวันนี้ดีกว่าค่ะ เริ่มจากทางฮองฮุงค่ะ Dark Satan Esport Phitsanulok Unity Esport Savant Esport FAKER Unicorn Cyber Esport Hunter X Hunter และ Forest Academy ค่ะ
ตามมาด้วยทางฝั่งของ Monoxide ครับ Genesis of Divine Fearless ครับ LONGKONG Daxix Team ครับ Diamond Gang Cyber ครับ New House Esport ครับ และปิดท้ายที่ Valee Thai Academy ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วโดดลงมาก่อนตรงนี้สำหรับทางฮองฮุงและ Genesis of Divine แล้วถ้าลงบนถนนนี่บอกเลยว่าโดนทับแน่นอน ยังไงดี โอ้โห พยายาม drift อยู่ drift อยู่ตรงนี้อิตาจิบอกขอชนซะหน่อยได้ไหมไม่ได้ โอเคไปก็ได้อะ
ต้องปล่อยผ่านกันไปก่อนเลยครับตรงนี้ครับ แต่ว่าเขาก็ได้รถเหมือนกันนะสำหรับฝั่งของ Genesis of Divine ครับ เจมส์ซ่าน่ารักแกได้ปืนมาก่อนแล้วด้วย แต่ยังไม่ตามทางฝั่งของอิทาจิไปครับ น่าจะแยกย้ายกันไปฟาร์มเพื่อแยกย้ายกันเติบโตก่อน
ประเด็นคือไม่ใช่ได้แค่รถค่ะ ได้ปืนด้วย อย่างนี้ต้องรีบออกก่อนเลยค่ะสำหรับทางฮองฮุงนะเจมส์น่ารักค่ะ ตอนนี้ขับรถ move กันไปก่อนแล้ว โอ้โห มีมอเตอร์ไซค์ให้อีกหนึ่งคัน
ใช่ครับขับกันต่อเลยครับตรงนี้ครับสำหรับทางฝั่ง Genesis of Divine ครับแต่ว่ามาหยุดจอดกันก่อนเพื่อน่าจะมาเอาในบริเวณตัวบ้านครับซึ่งแน่นอนครับว่าบ้านนี้อยู่ใกล้ตัววงด้วย
อุ้ยเดี๋ยวนะ แล้วเพิ่งเห็นอัปเดตผู้เล่นใหม่ตัวละครลับของทาง Genesis of Divine ค่ะมาแล้วนะ Godman ค่ะ ราเมซัสค่ะ เจมส์น่ารัก แล้วก็ลามูสนะสามคนล่างนี่ยังคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่เหมือนเดิม และคนบนนะ Godman ที่ move มาจากหน้าต้องบอกว่า move มาจาก เนื่องจากเพราะว่า line up ของทีมเนี้ยเขายังไม่ค่อยคงที่นะ แล้วเราไม่ค่อยได้เห็นเขามานานแล้วสำหรับทาง ETN eSport Gaming นะ E29
แต่ว่าผมเห็นก็อตแมนเนี่ยแกมาแล้วแต่วีที่แล้วนะพี่มิว
เอาเหรอ โอเค เราขอโทษเราไม่ได้ติดตาม
<laughs>
เนื่องจากเพราะว่าตอนแรกเนี่ย Genesis of Divine เนี่ย ตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่า เอ้า กาโนนิกออกอย่างเงี้ย แล้วใครจะมาแทนอ๋อสรุปเป็น Godman นะ แล้วตรงนี้ค่ะ FAKER ค่ะ อยู่กับเฟยเฟยค่ะ ยี่ฟังเหยานะ ออยส์แล้วก็อาแซดค่ะ
ครับผมก็ยังเป็น 4 คนหลักครับของทางฝั่งของ FAKER ครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับหรือว่า week ที่แล้วเนี่ย FAKER ยังเป็นทางฝั่งของ line up นี้อยู่นะครับที่มียี่ฟังเหยาเข้ามาต่อด้วย แต่ว่าผมมีการเห็นแซมแซมด้วยครับว่ายี่ฟังเหยาแกไปลงกับทีมอื่นมาบ้างนะ
อ่ะใช่ใช่แต่นะยี่ฟังเหยาเป็น ID ของใครเนี่ยกำลังคิดอยู่
ไม่มั่นใจเหมือนกันครับผมตรงนี้ครับ
เพราะปกติ FAKER เนี่ยคนหนึ่งที่จำได้แน่นอนเลยว่าปกติจะมีอ่ะคือไอทีซานะของทางเฟเกอร์
อืม ก็ต้องดูนะครับว่าจะเป็นใครนะตรงนี้ครับ แต่ว่า FAKER ครับก็คือออยครับผมตรงนี้ครับแยกเล่นออกมาคนเดียวก่อน แล้วนี่ตัดภาพมาดู Monoxide กันหน่อยดีกว่าหรือกับสกูปปี้ดูปี้ดู where are you กับ 22 ครับไอเป็ดแล้วก็ Queen Beans
ใช่ค่ะสองคนล่างนั้นจากทางทีม Well X นะตรงนี้น่าจะ รอดูกันหน่อยว่าจะ test กันสำเร็จไหมสำหรับสองคนล่าง
เฮ้ยทำไมคุณรู้ข้อมูลทีมนี้เยอะจังเนี่ย
ครับผมนั่นแหละก็ส่วนคนบนสุดนะสกูบี้ดูบิดูเขาเคย
<laughs>
request ไว้ว่าขอแบบเรียกชื่อเขาเป็นเพลงนะก็แบบสกูบี้ดูบิดู where are you อ่ะจัดให้เนี่ยก
นี่ไง ก็คือ็ชื่อบ่งบอกอายุแน่น่ะ
โอ้โห ก็มันก็ไม่อายุเยอะนะคนนี้อายุเท่าไหร่อะ20เองสำหรับคนบนสุดนะสกูบี้ดูบิดูหรือว่าดักบีนะ
<laughs> อ๋อ ครับผมกับ
คนเดียวกัน
ใช่เลยครับผมก็เนี่ยครับค่อยๆฟังกันก่อนนะครับอยู่ในบริเวณเมืองอย่างไพรมอกครับซึ่งวงอัปเดตขึ้นมาอยู่ในบริเวณด้านกลางครับแต่ดีดไปบริเวณด้านซ้ายครับซึ่งตรงกลางวงที่สุดครับแน่นอนครับยูนิคอร์นไซเบอร์ครับได้บริเวณกลางวงที่สุดเลยแต่ FAKER จะเข้าไปทิ่มเขาแล้วด้วยครับ
ยังไงขับลงมาตรงนี้แล้วไอบาบอกเอาให้เลยพี่บ่าวของเราอะปิดทางออยส์ไปก่อนแล้วหนึ่งคนอาแล้วยูนิคอร์นไซเบอร์ eSports นะวันนี้เอ้ยคนที่สามคนใหม่ CU1 ค่ะ
เอ้ย week ที่แล้วก็ไม่ใช่คนนี้นะ
เพราะปกติยูนิคอร์นไซเบอร์เนี่ยไอบ่าวซาเป่าแล้วก็อีสเทิร์นเนี่ยโอเคอันนี้สามคนเดิมแต่คนที่สามเนี่ย CU เนี่ยเอ้ยคนใหม่นะ
อาจจะเป็น ID ใหม่หรือเปล่าอย่างนี้ครับต้องรอดูนะครับว่ายูนิคอร์นไซเบอร์จะมีการเปลี่ยน line up ผู้เล่นนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นทีมจากต่างประเทศด้วยต้องรอดูเลยครับเพราะต้องช่วงนี้ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตลาดผู้เล่นกำลังเปิดเลย
ใช่หลายเกมด้วยนะตลาดผู้เล่นเนี่ย
นะตรงนี้นะอยู่ดีก็มีข่าวช็อกออกมาตั้งหลายข่าวผมนี่ตั้งตัวไม่ทันเลย
ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไปนะ
ก็คือวันนี้ผมเปิด Facebook ขึ้นมาใช่ปะมีประกาศ farewell กันเต็มเลยแล้วผมแบบ เหรอวะมันถึงเวลาแล้วเหรอวะ
แบบว่าลืมลำลืมลำเนาะหลายๆทีมด้วยนะ
เออมันลุ่มล่ำใช่ใช่ครับผมไม่ใช่แค่เพียงเกมแค่ PUBG นะหลายๆเกมเลยครับผมที่มีการแบบเปลี่ยนตัว line up ผู้เล่นกันแบบโอ้โหไม่คิดที่จะเปลี่ยนอะ
ก็นั่นแหละเป็นข่าวช็อกของแฟนๆไปจำนวนหนึ่งนะตัวนี้สำหรับเกมอื่นนะ Tactical 55 เกมหนึ่งนะ
เออไปทั้งโค้ชไปทั้งผู้เล่นเลย2คนแล้วบาเรนเรียบร้อยครับเก็บทางฝั่งของนามบอลออกจากเกมไปได้ครับ
อ้าวไปก่อนแล้วหนึ่งคิวนะตัวนี้ไปด้วยเช่นกันสำหรับดาซิกทีมนะโดนตัดไปก่อนเลยหนึ่งคิวค่ะ
ใช่ครับผมก็เสียตัวไปเล่นไปก่อนนะครับ1คนครับซึ่งแน่นอนครับว่ายังเสียใน phase ที่1ครับถือว่าไม่ใช่เรื่องดีเลยครับทำให้ตรงนี้ดาซิกครับเหลือผู้เล่นเพียงแค่3คนเท่านั้นที่อยู่ในทีมครับมาดูทางฝั่ง Phitsanulok กันหน่อยดีกว่าตรงนี้มามีลิเบโรครับผมซารันยูครับรีแลกซ์แล้วก็ดาร์กเซตครับ
และตอนนี้จรันยูค่ะพยายามหากันไว้ก่อนแล้วตอนนี้นะ Phitsanulok Unity Esports อีกหนึ่งทีมที่รู้สึกว่า เป็นทีมที่น่าจับตามองจริงๆ
ครับผมก็ คือเป็นทีมที่แบบว่าแกไม่กลัวเลยนะคือปกตินะถ้าเป็นทีมใหม่เข้ามาลงซ้อมกับแบบห้องซ้อมของเราหรือว่าแบบห้อง หรือแบบการแข่งขันอื่นๆอ่ะจะแบบจะกลัวบ้างเฮ้ยข้างหน้าทีมโปรลีกไม่ชนดีกว่าเลี่ยงดีกว่าแต่ทีมนี้ก็แบบโปรลีกเหรอมาดีมาดี
เหมือนอยากยิงโปรลีกเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำ
แบบใส่สุดเลยครับทีมนี้ครับไม่กลัวอะไรเลยนะแต่นี่ครับดาซิกครับไกวสมาครับผมการฝั่งของทาแดดครับแล้วก็ธนาจุน
ถันดัตนะต้องอ่านชื่อเขาถันดัต ไกสมะธนจุน
ทันดัต นี่ ครับก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะครับตรงนี้ครับ ดาซิกทีม
อย่างนี้ถันดัตค่ะ พยายามจะค่อยๆอยู่กันนิ่งๆเหมือนกันนะใกล้ๆเป็นบาเรน 2023 นะเคาะข้ามฝั่งกันมาอยู่
ดาซิก และเหมือนเอาเห็นสปอร์ตบาเรนตรงนี้มีการทักทายไปก่อนเล็กน้อยครับบาเรน
ไงบาเรน กลับมาก่อนค่ะแล้วเรื่องนี้เล็งถันดัดไว้แล้วเคาะกันไปก่อนด้วยแล้วพยายามจะยิงวัดกันมาก่อนค่ะ
และนี่ครับอุ้ย damage เต็มไปก่อนด้วยเล็กน้อยครับสำหรับทางฝั่งของทันดัตครับตรงนี้ครับ
แล้วบาเรน วิ่งกลับมาก่อนเล็กน้อยค่ะแล้วตรงนี้เล็งกันไว้ก่อนโอ้โหมุมเล็กๆก็จะเอานะ
จริงครับ และบริเวณด้านบนมีอย่างทางฝั่งของ Unicorn Cyber อยู่ด้วยนะครับตรงนี้ครับ
ยังไงตรงนี้โอ้โหแล้วค่อยๆ move กันมาค่ะกลางวงสุดตอนนี้น่าจะเป็นทางทีม FAKER นะอีกหนึ่งทีมยังไงบาเรนยังเล็งรอกันไว้ก่อนเอ๊ะ Forest Academy อ๋อโอเคยังอยู่กันครบนะสำหรับทางบาเรนครับฟลุกฟลิกมัฟฟินแล้วก็ JC นะ หลายคนชอบถามว่าชื่อเจสไม่ใช่เหรอไม่น่าใช่นะเพราะคนนี้ JC เขียนมาละให้ชัดเจนว่า JC นะ JC มัน
ก็มาจากชื่อเก่าเขาด้วยเนาะพี่มิวเนาะมาแบบชื่ออะไรนะ
ต้องบอกว่าเป็นชื่อหลัก JC on JCN2 เนี่ยเขามีให้เห็นหลายชื่อเหมือนกัน
ก็เนี่ยครับผม ยังค่อยๆมูฟกันอยู่นะครับมีทีมอย่างลองกองครับที่ยังไม่ได้พื้นที่เล่นข้างในวงนะครับตรงนี้ครับ
ยังไง Access ค่ะตอนนี้สำหรับทางทีม Fearless ค่ะอยู่กับทางเทียนทูนะ Nix Love Family Cendric แล้วก็ Access นั่นเองอยู่กัน4คนครบแต่อันนี้ฐานรัฐเคยเรียบร้อยแกรเนตใส่ฟลุกฟลิกไปก่อนแล้วอีกหนึ่งคนด้วย
ได้น็อกมาก่อนเลยครับตรงนี้ครับสำหรับทางฝั่งของดาซิกครับผมและดูเหมือนว่านี่ไงมีคนกลับมา regroup กันแล้วด้วยสำหรับทางฝั่งของดาซิกทีมครับมีการปา molotov ดักพื้นที่กันไปก่อนด้วย
ยังไงตรงนี้ทันดัต แล้วโอ้โหเป็นบาเรนค่ะเรียบร้อยเปิดน้องเป็นธนาจูนมาได้ต่ออีกหนึ่งครั้งทันดัตตรงนี้พยายามจะเล็งหากันไว้ก่อนด้านหน้ามีไกวสมาร์อยู่ไกลๆอีกหนึ่งคนด้วยค่ะแล้วบาเรนอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามใกล้ๆนั้นนิดเดียว
และเรียบร้อยครับ JC น็อกทางฝั่งไกวสมามาได้ต่อยังล็อกสุดอยู่สำหรับทางฝั่งของทันดัตเองและ JC แกพยายามขับรถเข้ามาเลยครับผมจะต้องจอดรอก่อนด้วยแต่บาเรนตรงนี้มายิงหลังไปทำให้ทันดัตตรงนี้เลือดค่อนข้างเจ็บครับ
ยังไงทันดัตโอ้ตรงนี้ปั๊มยากันไปก่อนค่ะแล้วเรียบร้อยดาซิกทีมโดนปิดไปก่อนเลยจบอันดับ16นะปิดงานโดยบาเรนกับ JC ค่ะโอ้อ้าวแล้วตรงนี้บอกเลยว่าค่อนข้างเดือดจะได้แล้วสำหรับทาง Forest Academy นะเพราะว่าดาซิกทีมช่วงก่อนนั้นเนี้ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่บอกเลยว่าน่ากลัวค่ะ
ใช่ครับเพราะว่า teamfight หนึ่งคือ teamfight แกแข็งมากรวมถึงว่าในการ หาพื้นที่เล่นของแกเนี่ยถือว่าค่อนข้างเฉียบคมครับแต่ว่าเหมือนทางฝั่งของ Forest Academy เนี่ยแกก็เห็นพื้นที่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันก็เลยกลับขับเข้ามาชนเลยครับแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ไปได้เลยนะครับ
ตรงนี้ค่ะ Hunter x Hunter นะโกวิดดาโฟค่ะวีโคเรียน้องเติ้ลและเบบี้ลาวนะเบบี้เหลาเบบี้เออเออ
เดบี้
น่าจะ
ฮัลโหล ลาหาว
เบบี้ เบบี้เบบี้เหลาปะ
เหลา
หรือว่าเบบี้เหล้าแบบว่าแบบเสพติดแอลกอฮอล์
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่าที่หมายถึงแบบว่าแบบstorytelling
เอาไม่น่าใช่เนาะ
หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่ะก็ไม่แน่นะเราไม่แน่ใจว่าชื่อเขา ยังไงนะสำหรับคนนี้นะอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆสำหรับทางทีม Hunter x Hunter นะสามารถทักทายมาหลังไมค์แล้วบอกกันได้นะว่าเออผมชื่ออย่างนี้นะครับพี่อ่านมั่วอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ
ถูกต้องครับผมก็เราก็อยากอ่านชื่อผู้เล่นให้ได้ถูกต้องนะทุกคนนะครับผมเนื่องจากว่าก็เป็นแบบ เขาเรียกว่า representative ของแต่ละทีมหรือว่าแต่ละคนเลยนะตรงนี้ครับ
ใช่ๆๆอันนั้นสามารถทักมาได้นะหรือว่าถ้าสมมุติอยู่ใน stream สามารถพิมพ์บอกในช่องแชทได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับผมก็พี่มิวก็จะตามอ่านดูนะครับแล้ววงอัปเดตลงมาดีบมาในบริเวณตรงกลางเพิ่มเติมอีกครับแล้วเจมส์ซ่าน่ารักแกได้ยินเสียงแล้วด้วยเดินลงมาในบริเวณด้านล่างครับแต่ระหว่างนั้นเหมือนกันแล้วไทโลแกไปเก็บได้ก่อน
ยังไงตรงนี้เจมส์น่ารักค่ะเล็งหาไว้ด้านหน้า move มาสำหรับตาฟูและแพดดิฟทรายด้วยแล้วตรงนี้ตาฟูจอดนี้เคาะไปโอ้โหโป๊ะเดียวน็อกเลยสำหรับตรงเทียนตกรถลงมาได้ตาฟูต่ออีกหนึ่งคนด้วยถามจริง
โอ้ย โอ้ปืนใหม่นะคุณน้องมันแรงจัดๆเลยครับและตรงนี้เรียบร้อยหมดเลย
โอ้โห
Diamond Gang Cyber ครับจบไปก่อนครับอันดับที่15คือตรงนี้คือปืนอย่างดาคุณนอฟเนี่ยผมบอกให้นะว่าเป็นปืนเคาะที่ damage ค่อนข้างแรงนะ
ต้องบอกว่าดีนะเขาไม่เอาเข้ามาก่อนหน้านี้อ้าวแล้วตอนนี้ New House Esport ค่ะจบอันดับ 14 อยู่ด้วยเช่นกันนะปิดงานโดยทางชายลี่ไปทีค่ะโอ้โหปางตรงนี้เฟเกอร์ไงดีสเปรย์รับกันมาอยู่ด้วยด้านหน้าลองกองมูฟผ่านมายีบางอย่างพยายามจะเลคอกันอยู่และด้านหน้ามีแทยอนคิวบีกับเคิร์ฟ2คันค่ะโอเครอดกันไปได้อยู่ตรงนี้สำหรับลองกองจะเจ็บเข้าไปเล็กน้อยค่ะ
โอ้ย ดีนะครับยังรอดอยู่ครับสำหรับทางฝั่งของลองกองครับยังไม่เสียจำนวนผู้เล่นไปเลยครับตรงนี้แต่ว่ารู้สึกว่าไปชนอีกบ้านหนึ่งที่มีฮันเตอร์เฮงฮันเตอร์อยู่และ FAKER พยายามที่จะแจมเข้ามาต่อตรงนี้ควิสเซอร์ damage ไปก่อนเล็กน้อยและ JC เรียบร้อยน็อกทางฝั่งของจันทรุหลังคาได้ครับ
ยังไงตรงนี้วาแคนซี่เปิดประตูเข้ามาแล้วมีการป๊อปเป็ดเข้าไปก่อนไล่เคลียร์กันมาด้วย JC เรียบร้อย ซ้ำทางจันทรุปราคาไปเลยส่วนด้านหน้าค่ะมีโกวิดดาโฟกับน้องเติ้ลอยู่
และวาคันซี่ตรงนี้กระดกยางก่อนครับผมหนึ่งทีครับก่อนที่จะเปิดประตูไปรับศึกต่อนะแต่ตรงนี้มีเดชจะเข้ามาต่อด้วยฮันเตอร์เฮกเตอร์พยายามที่จะหนีออกมาเหมือนกันเลยครับตรงนี้แหมสับร้อยเลยและ JC เรียบร้อยน้องท่านฝั่งแทยอนได้ครับ
ยังไงวาคันซี่ตรงนี้พยายามยิงรับกันมาก่อนด้วยแล้วเป็นคริสเซอร์เบิร์น็อกเป็นทางโกวิดดาโฟกันมานั่นเองแล้ววาคันซี่พยายามจะหากันไปด้านหลังมีจันพิทักษ์มาต่ออีกหนึ่งคนค่ะ
ครับผมตรงนี้ครับลองกองเสียจำนวนผู้เล่นไปก่อนแล้วด้วยนั้นหนึ่งคนแต่ก็ยังไม่ย้อนถอยครับต้องถอยกันไปก่อนเลยคือตอนนี้เนี่ยแกต้องกลับไปชุบเพื่อนให้ได้ก่อนครับ
นี่วาคันซี่และพยายามสเปรย์เข้าไปใน smoke เลยตรงนี้จะเอาให้ได้แล้วด้านหน้าสำหรับทาง Hunter x Hunter
ขึ้นรถกันมาก่อนครับสำหรับทางฝั่งของวาแคนซี่เองมีการทักทายกันก่อนด้วยเล็กน้อยและเรียบร้อยครับผมจันทลายหลังคาครับน้องทางฝั่งของแซนยูไปได้ครับ
ไอ้เคิร์ฟตรงนี้กระโดดออกมาด้วยเช่นกันค่ะสำหรับทางเคิร์ฟ SWR และ JC เปิดน็อกเป็นจันถวายหลังคามาค่ะ
เซิร์ฟ SWR ครับก็ยัง stack กับเพื่อนนั้นอยู่ในบริเวณบ้านกับแทยอนครับอยู่กัน2คนครับวาคันซี่กับควิซเซอร์อยู่ใกล้ๆด้วยและตรงนี้ควิซเซอร์พยายามที่ snap peek ขึ้นไปอยู่ครับเก็บพยายามที่จะยิง Hunter X Hunter ให้ได้แต่ยังไม่โดนครับตรงนี้ครับ
โอ้โห แล้วตัวนี้ถือดากูนอฟยิงมันก็อยู่กับโกวิตาโบเรียบร้อยน็อกดาวน์ไปจนได้ค่ะแล้วต่ออีกหนึ่งคนเลยไหมมีโคเรียยังไงคริสเลอร์ยังยิงเคาะกันไปอยู่แล้วเจซีเรียบร้อยซ้ำจันถวายหลังคาไปที
โอ้โห โอ้โห คือดาคุณออฟครับมันเหมือนที่ผมบอกนะเป็นปืนที่แรงจัดๆเลยครับเมื่อกี้คือยิงใส่ทางฝั่งของวีคอเรียนไป damage ติดไปก่อน88ครับเกือบน็อกครับผม
ดีนะเขาไม่เอาเข้ามาก่อนปรับด้วยอีกสักรอบนึงนี่คือแบบ
โอ้โห
ไม่ต้องเล่นกันแล้วปืนอื่นลาก่อน
และตรงและไทยครับและจ่ายพิทักษ์หลังคาครับตรงนี้ครับต้องยิงทางฝั่งของแทยอนกดคงมาก่อนทำให้ตรงนี้แทยอนต้องเติมเลือดตัวเองกลับขึ้นมาเหมือนกันเลยครับคือแน่นอนว่าดาคูดองมันเป็นปืนแรงจริงนะแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ MK12 หรือว่ามินิ14ผมว่า fire rate มันต่ำแบบต่ำมากๆเลยครับ
แต่ได้ความแรงไงก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ถ้าสมมติเป็นก่อนหน้า patch ที่จะปรับมาเนี่ยอันนี้คือถ้าเอาเข้ามาคือไม่มีใครเล่นละปืนอื่นเดี๋ยวนี้สลันยูค่ะเรียบร้อยเปิดน็อกเจมส์น่ารักมาแล้วเป็นชายลี่สตีลคิวเลยทันที
น้องเติ้ลยังรออยู่ครับสำหรับทางฝั่งของวาแคนซี่เองแหมห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันเหมือนแสงไกลจริงๆแล้วลามอสครับไปได้ทางฝั่งของชาลีไปต่อเพิ่มเติมด้วยเลยครับและซ้ำลามอสล้อมทางฝั่งของชาลีออกจากเกมไปก่อนลาเมซัสตรงนี้ค่อนข้างเจ็บเลยต้องปูสโมกันก่อนครับสำหรับทางฝั่งของก็อตแมนครับ
ไงก็อตแมนตัวนี้ปั๊มยากันมาค่ะหมวกแดงไปแล้วซะด้วยแล้วยังไงตรงนี้แล้ว 1W อ่ะ2ของทางดักสตัน eSports นะคนสุดท้ายพยายามจะยิงเคาะกันมาอยู่จากทางคา98ของเขาคูณ8ซะด้วย
ก็ยังพยายามไล่พื้นที่กันอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งของดาร์คซาตานเองแต่ว่าแน่นอนครับว่าตัวเองก็เสียจำนวนผู้เล่นไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันครับ
ยังไงตรงนี้วันค่ะ เล็งหากันไว้แล้วเคาะกันไปต่อด้วยด้านหน้าสำหรับทางราเมซัสนะยังนอนกันอยู่ค่ะสำหรับโอ้โหอีกหนึ่งทีมนะที่อยู่ทางด้านหน้าเป็นทาง Genesis of Divine นั่นเอง
RW ครับ ยัง2-2กันอยู่ในก็อตแมนมีรถต่อในการที่จะกำบังเขาครับเพื่อให้จบไฟนี้ให้ได้ด้วยเพราะดาร์คซาตานเองก็เหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ
ยังไงตรงนี้วานค่ะ พยายามจะเล็งกันไว้ด้วยแล้วตรงนี้วาเคซี่เรียบร้อยเปิดน็อกน้องเติ้ลกันมาได้อ่ะ
แล้วซ้ำออกจากเกมไปเลยทันทีครับแล้ววงดีดมาในบริเวณด้านล่างเพิ่มเติมอย่างนี้ด้วย เอาแล้วครับต้องรอดูกันแต่นี่ไงมีคนขับรถผ่านมาแล้วแต่ยังไม่น็อกครับผมตรงนี้ครับแต่โดนตัดยางไปก่อนด้วยหนึ่งและโดนสแปมมาต่อโอ้โหเหลือเลือดไปกันหนึ่งครึ่งหลอดเท่านั้นและเรียบร้อยครับควิซเซอร์น็อกลงไป
ยังไงตรงนี้บาเรนค่ะ พยายามจะ move มาด้วยเช่นกันนะ เห็นด้านหน้ามีคนขับมาสำหรับทางฮองฮุงแล้วต่อลงมาอย่างนี้สเปรย์เข้าไปก่อน เรียบร้อยแล้วติดอินาจิคนสุดท้ายไป
เอ้ย
โอ้โห ปลายกระสุนนิดเดียวก็ยังติดได้ค่ะคนนี้นะบาเรนนะ แล้วบานค่ะเรียบร้อยเปิดน็อกเป็นทางก็อดแมนกันมา
และกรีนบีนครับจากทางฝั่ง Monoxide ครับยังส่องกันอยู่เพราะว่ามีคนไปชนบ้านแกอย่างนี้แกก็ต้องห่วงบ้านกันพอสมควรเลยครับถือมาเป็นทางฝั่งของดากูนอฟยังรอกันอยู่แต่แกเห็นบาเรนอยู่ข้างบนไล่ละเมียดละไมเคาะกันไปแต่ยังไม่โดนครับ
ยังไงกรีนบีนค่ะ ตรงนี้ดักคุมนอคูณ6ของเขาด้วยเช่นกันนะ แล้วพยายามจะเล็งหากันไปก่อนด้านหน้ามีเอ็มมิวอีกหนึ่งคนและสกูบิดูบิดูบอกว่ากระโดดลงมาเลยดีจะไปเอาค่ะ
กรีนบีนครับ ยังคอยหา spot ตำแหน่งกันอยู่เรื่อยๆนะเพราะตรงนี้คือแกแยกเล่นกันด้วยนะครับแล้วมาแล้วกลับมา regroup กันก่อนยังกดกันมาแต่โดนสวนก็เมื่อสำหรับทางฝั่งของกรีนบีนครับต้องถอยกลับไปเติมเลือดก่อนเลย
ยังไงสกูบิดูบิดูค่ะ ตรงนี้ หากันไปก่อนด้วยแล้วด้านหน้าบาเรนแล้วเคาะกันไปอุ้ยแล้วบาเรนยืนนิ่งๆอย่างนี้อ้าวแล้วหันหลังให้อีกต่างหากแต่ยังเคาะไม่โดนค่ะ
กลายไปตอนนี้นะเป็นศึกสามเศร้าเรา3ทีมเลยนะโดยมี Forest ครับมาแจมๆด้วยเล็กน้อยแต่ตรงนี้ Dark Satan Esport ไม่ไหวครับโดน Rocket ครับปิดงานไปครับจบเลยระดับที่13ครับผมวาคันซี่น็อกมาได้ต่อเพิ่มเติมด้วยจากทางฝั่ง Hunter X Hunter ครับ
ตอนนี้สกูบิดูค่ะปั๊มยากันมาก่อนด้านซ้ายนะมีอีกหนึ่งทีมตะกี้เห็นแวบๆแล้วสีเทาๆแต่กรีนบีนค่ะเรียบร้อยเปิดน็อกเป็นทางวันชงกันมาด้วยและเอ็มมิวพยายามจะ
อุ้ย
trade กันมาตอนนี้สเปรย์กันอยู่กับกรีนบีนค่ะ
กินบีนแกแม่นจัดเลยนะเมื่อกี้ให้คมเลยครับเม็ดเดียวเข้าหัวเลยแล้ววีคอเรียนเรียบร้อยครับเป็นน้องทางฝั่งเคิร์ฟ SWR มาได้ต่อเพิ่มเติมแล้ววงอัปเดตมาดีดมาในบริเวณด้านล่างครับเฉียงมาด้านซ้ายเล็กน้อยกลางวงที่สุดครับอยู่กับทางฝั่งของ Genesis of Divine หรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นนะคุ้นๆ
โน Valee Thai Academy ค่ะสีน้ำเงินน้ำเงินตะกี้นะ
อ๋อใช่ แหม่ขออภัยครับตรงนี้ครับ
แล้วตรงนี้ด้านหลังค่ะ มีการ move มาอีกหนึ่งทีมด้วยสำหรับทางยูนิคอร์นไซเบอร์นะแล้วยังไงดี22วนกลับมาดูกันก่อนเล็กน้อยเล็งรอกันไว้ค่ะ
ใช่ครับผมซึ่งแน่นอนนะว่าบ้านของทางฝั่ง Monoxide ยังพอเล่นได้อยู่พอสมควรเลยและตรงนี้มาบริเวณตรงกลางจะมี fight กันหรือเปล่าอมอนที่แกเห็นก่อนและไล่สเปรย์กันไปเหมือนกันเลยก็แต่ยังไม่โดนเลยครับ
ยังไงอมอซิกค่ะ โอ้สี่คนนะ Valee Thai Academy นะ และตรงนี้ Forest Academy ค่ะ ยังอยู่กันครบด้วย โอ้โห6 kill นะ เดือดจริงๆ บาเรนคนนี้ JC ด้วยเช่นกัน ยังไงบาเรนยังหากันมาก่อนด้านซ้ายมีให้ยิงด้านขวาก็มีให้เลือกค่ะ
และลงมาในบริเวณด้านล่างก่อนครับผมมีตัวรถให้พอเล่นได้อยู่และดาร์คเซตตรงนี้น็อกทางฝั่งของเซนดริกได้ก่อนจากทางฝั่งของเฟียเลสครับเรียบร้อยเลยลิเบโรมาปิดงานให้ไปครับ
ตรงนี้แล้วเป็นนิสเลิฟแฟมิลี่ค่ะ เปิดน้องรีแลกซ์กันมาด้วยดันเนสค่ะปาแกนเนตหย่อนลงไปก่อนในกลางวงแล้วเฟยเฟยเปิดน้องเอ็กเซสมาแต่สรันยูได้เป็นทาง เทียนทูนั่นเองค่ะแต่ตอนนี้จนทันทะลุหลังคาน็อกดาวน์บูโซและลามูสเปิดน็อกริวโลมาแต่ตอนนี้เฟียเลสจบอันดับ12ไปก่อนแล้วแล้วราเมซัสเปิดน็อกดาวน์เน็ตมาได้ต่ออีกหนึ่งคนเอ็มมิวเปิดน็อกกรีนบีนกันมาค่ะแล้วลามูสซ้ำริวโลกับรีแลกซ์เลนทีตรงนี้เป็นของราเมซัสค่ะ
และเรียบร้อยเลยครับสำหรับทางฝั่ง Genesis WY ส่ง Phitsanulok Unity Esport ครับจบไปเลยอันดับที่ 11 ครับผมระหว่างนี้จันทะลุหลังคาครับไม่ไหวโดนบูโซนกินเข้าไปแล้ว และแทยอนน็อกทางฝั่งของยีฝั่งเหยาได้ต่อเพิ่มเติมด้วยและไล่ขอ follow กันตามกันไป แล้วตรงนี้เคิร์ฟเป็นสปิลอากับแทยอนก็ไม่ไหวมีการลงไปนอนกับพื้นแล้วเลยครับ
แล้วยังไงดีเฟยเฟยตรงนี้แล้วบูโซนมาอีกเคาะซ้ำกันไปก่อนเลยค่ะควิสเซอร์ไปซ้ำที่ฟังเหยากันมาแต่ตรงนี้เฟยเฟยไปได้เป็นทางแทยอนกลับมานั่นเอง
เอ้ย โอ้แล้วยังโชคดีครับเติมเลือดตัวเองกลับขึ้นมาได้ครับสำหรับทางฝั่งของแทยอนครับแต่ไม่ไหวจริงๆว่าควิสเซอร์เองไล่กันมาต่อเองสเปย์คอนโทรลกันมากันทางฝั่งของเฟยเฟยและน็อกลงไปและส่ง FAKER จบอันดับ 10 ครับ
โอ้โหเรียบร้อยทันทีนะตรงนี้เป็นวาเคซี่กินเฟยเฟยไปให้คนสุดท้ายค่ะแต่มัฟฟินตรงนี้ซ้ำ22ได้ต่ออีกหนึ่งคนใจพิทักษ์จบบูโซนไหลตายตามไปติดอันดับที่9นะซาวอน eSports ตรงนี้8ทีม27ไลท์ทุกทีมมีเพลสเซนพอยต์ค่ะตอนนี้ราเมซัสเดินเข้ามาเคลมทางลองกองเลยเช่นกันจบเลยอันดับที่8นะสำหรับทางลองกองค่ะ
โอ้แล้ววงมาด้วยเลยครับผมดีดมาในบริเวณตรงกลางเพิ่มเติมแล้วเฉียงมาด้านขวาเล็กน้อยครับซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆทีมยังพอหาพื้นที่การเล่นได้นะในบริเวณในวงครับแต่ว่าทีมที่ลำบากใจที่สุดเนี่ยคือ Hunter x Hunter ครับเพราะว่าน่าจะต้องไปชนกับทางฝั่ง Genesis หรือ Y หรือไม่ก็ Unicorn Cyber ก่อนครับ
ไอวีโคเรียค่ะแล้ววันนี้ TH นะ220701นะพยายามสเปรย์เข้าไปใส่หน้าต่างของทางกรีนบีนกันอยู่ด้วยค่ะ
แหมผมก็ชอบการอ่านชื่อแบบครบทุกตัวอักษรของพี่มิวจริงๆ
เอ้าก็เขาตั้งอุตส่าห์ตั้งมาเขาอาจจะตั้งวันเกิดก็ได้เนี่ย22กรกฎาคมปี2001นะ
อ๋อและเรียบร้อยครับผมสกูปปี้ดูปี้ดูไอยูก็น็อกลงไปครับตรงนี้ครับและเดินเข้ามาต่อเลยและยังพยายามกดๆกันอยู่ด้วยแต่ว่ากรีนสปีนครับอ้อมมาสุดเลยครับ
แล้ววันชุงกันตัวนี้กระโดดไปก่อนหนึ่งชื่นใจอีจิเดินเข้ามาใส่ด้วยเช่นกันด้านนั้นแล้วเป็นไอเป็ดแกรเนตใส่ TS 220701กันไปส่วนวันชุงกับถือแกรเนตมาพยายามจะหย่อนเข้าไปแต่บาเรนเรียบร้อยซ้ำดูไปดูกันไปด้วยแล้วเหลือกรีนบีนอีกหนึ่งคนตอนนี้เขาชุบกันให้ก่อนเลยค่ะไอเป็ดกับกรีนบีนกัน2คนที่เหลืออยู่ของทาง Monoxide
และอิทาจิค่อยๆเดินขึ้นมาต่อด้วยพยายามที่จะมาเติมเพื่อนแต่กรีนบีนก็น็อกลงไปแล้วอย่างนี้ครับไอเป็ดก็ต้องเติมเลือดตัวเองเข้ามาเพื่อที่เดินใส่ต่อเลยตรงนี้ปอแฟไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหแต่มันเป็น timing พอดีที่เขาเอาลูกซองมาบั๊มใส่ส่งทางฝั่งของ Monoxide ครับจบไปเลยครับอันดับที่ 7ครับผมตรงนี้เหลือ 6 ทีมกับ 22 อะไรไปผมแล้วมาฟินเรียบร้อยไปน็อกทางฝั่งของ TH 220701ได้ครับ
ใช่ครับบีโคเรียค่ะเปิดน็อกเป็นทางราเบซันมาได้และลามูสได้โกบิตาโฟได้อีกต่างหากตอนนี้เบบี้ลาวค่ะไปได้เป็นทางลามูสกันมานะแล้วค่อยๆ trade กันไปอยู่เหมือนกันสำหรับ Hunter X Hunter และทาง Genesis of Divine ค่ะ
บาเรนตรงนี้มีการจ่ายโมโนทอมาต่อเพิ่มเติมด้วยครับและบาเรนต้องถอยตัวเองกลับมาก่อนอิทาจิก็ค่อนข้างเจ็บเลยและมีบูโซนจ่ายเข้ามาอย่างนี้ด้วยต้องระวังเลยครับและเจเนซิสเอาดีไวเรียบร้อยจบไปเลยอันดับที่6ครับตรงนี้ครับและอิทาจิน็อกลงไปจากทางฝั่งของบาเรนครับ
5 ทีมกับ 18 อะไรที่เหลือค่ะแล้วตอนนี้บาเรนโอ้โหน็อกดาวน์อิตาจิได้แต่วันชูเปิดน็อกบาเรน trade กันมานั่นเองนะตอนนี้ trade กันไป trade มาแต่ฟุกฟิกไปได้เป็นทางวันชูกันมาค่ะ02 2207ไปได้เป็นทางมัฟฟิน trade กันมาด้วยแล้วฟุกฟิกเอาเอ็มมิวไปได้อีกหนึ่งคนอิตาจิจุ่มบัวโซนไหลตายกันไปแล้วอีสเทิร์นค่ะเรียบร้อยเปิดน็อกเบบี้เหล่ากันอีกรอบหนึ่งและเรียบร้อยจบอันดับ5เลยฮันเตอร์เอ็กซ์ฮันเตอร์รอบนี้ไม่ไหวค่ะซีสุดท้ายนะ Forest Academy เหลือ2 Activate 2 Knockdown ค่ะวลีไทย Academy เต็มทีม4คนเท่ากับทาง Unicorn Cyber Esport นะส่วนฮองฮุงค่ะคนสุดท้ายด้วยเช่นกันและบาเลนตรงนี้อ้าวแล้วโอ้โหฮองฮุงไปก่อนเลยจุ่มบูโซนไหลตายไปคู่กับบาเรนค่ะ
ก็ไม่ไหวนะครับผมตรงนี้ครับเพราะในวงมันอัดแน่นกันเหลือเกินแล้วฟุกฟิกกับปูสโมขึ้นมาก่อนให้ตัวเองปลอดภัยแต่ตรงนี้มาค่อนข้างเจ็บแล้วยังกดกันต่อด้วยแต่ว่ามีคนมาแจมต่อเป็นทางฝั่งของล็อกเก็ตครับและเรียบร้อยเลย JC น็อกลงไป
ตรงนี้ CU ค่ะพยายามจะเคาะใส่ใน smoke กันไปก่อนด้วยและอีโกอีสแว็กเคอ่ะคิวสแว็กโอเคคนนี้คิวสแว็กเรียบร้อยซ้ำ JC ไปเลย
และยังใครกันต่อครับตรงนี้ครับสำหรับทางฝั่งของคิวสแวร์ครับผมแต่ยังไม่โดนครับ
CU ตรงนี้เดินอ้อมมาด้านล่างด้านโอ้โหตรงกลางเป็นกลางโบจุดนะเป็นทาง Underdog ค่ะคนใหม่ของทางวลีไทยอะคาเดมี่
อีสเทิร์นตรงนี้กำเนตมาแล้วป่าใส่ฟุกฟิกแล้วฟุกฟิกกันลุกไม่ทันแหมตรงนี้นะจับคนช้าหนึ่งนายครับอีสเทิร์นปิดทางฝั่งของฟุกฟิกไปส่งฟอเรสต์คาเดมี่ครับจบไปก่อนเลยอันดับ3และตรงนี้มาไอบ่าวน้องทางฝั่งอันเดอร์ด็อกมาได้เพิ่มเติมด้วยครับ
ยังไงดีตรงนี้ล็อกเก็ตค่ะวิ่งลงมากันก่อนแล้วโอเล็งหาด้วยดาคูนอฟกันไปนั้นตอนนี้เคาะทางไอบาวกันไปค่ะ
และดูเหมือนว่าเกมนี้มาค่อนข้างไวเลยไอบ่าวน็อกอมอซิกมาได้ต่อเพิ่มเติมกลายเป็นตรงนี้วอลลี่ไทยอะคาเดมี่ได้เสียเปรียบเรื่องตัวผู้เล่นครับ
อ้าวแล้วตรงนี้ร็อกเก็ตยังไง อีโกอิสคิวสแว็กค่ะโอ้ชื่อยาวจังคิวสแว็กเฉยๆแล้วกันตอนนี้ ยังพยายามจะไล่หากันไปก่อนด้านหน้านะสำหรับทางยูนิคอร์นไซเบอร์นะเอาและ2-3ที่เหลือกันอยู่ของบริไทยคาเดมี่กับยูนิคอร์นไซเบอร์แล้วอันเดอร์ด็อกไปได้เป็นทางไหลไต่ของ
<laughs>
CU กันมาและจอดลงมาเลยสำหรับทางอีสเทิร์นดรอปเนตทิ้งไว้ก่อนด้านนอกและคิวสแว็กพยายามแล้วนี้มีการป๊อปแฟนมาด้วยเช่นกันบางแดดบางฝนกันไปก่อนที่แล้วมีการดรอปเนตกันไว้อย่างนี้มีใครโดนไหมยังไม่โดนค่ะแล้วตรงนี้หายไปครึ่งหลอดทั้งคู่แล้วสำหรับทางไอบาวและคิวสแว็ก
แล้วตาเด็ดไปก่อนเลยครับตรงนี้ครับแต่ว่ามีไฟเข้ามาดักพื้นที่ก่อนด้วยและอีสตันเรียบร้อยครับผมได้ทางฝั่งอมอซิกไปครับ
ใช่อ่ะแล้วคิวสแว็กกับร็อกเก็ต2 คนที่เหลือโอ้โหแล้ววิ่งออกมาจากไฟอะปั๊มยาโอ้โห
อุ้ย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  โอ้โห
และจบเลยทันทีค่ะโอ้โหตรงนี้นะเป็นแชมป์ของทางยูนิคอร์นไซเบอร์ eSports ได้ทั้งหมด8 kill
กลายเป็นว่าทางฝั่งยูนิคอร์นไซเบอร์ครับแก สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะสามารถที่จะเคลมพื้นที่ได้ค่อนข้างสวยงามครับผมเข้ามาชนบ้านเลยทีเดียวนะแต่ว่าก่อนอื่นครับผมต้องแจ้งท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตทำการ restream กันก่อนเล็กน้อยนะเนื่องจากว่าเราต้องทำการเปิดทางฝั่งของ delay นะเดี๋ยวเราจะกลับมารับชมกันต่อครับใน map ที่2กับการ live stream ขึ้นครั้งใหม่ครับพี่มิวครับ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ